สวัสดีครับ แฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับชวนดูกราฟหุ้นนะครับวันนี้ 6 เดือน 3 2025 เซ็ตลบ 17.41 จุดนะครับสารภาพว่าผม ทำคลิปไปเมื่อกี้แล้วลบว่ะ <laughs> ลบกราฟไปก็เลยต้องทำใหม่นะก็อาจจะรวบรัดไปหน่อยครับอาจจะรวบรัดนิดหนึ่งนะคลิปนี้นะนี่ครับเซ็ตก็แดงกลับมาที่เดิมครับเมื่อวานบวกสวยงามวันนี้ก็แดงมาที่เดิมแล้วก็เป็น ธรรมดาเนาะของนั่นแหละตลาดที่มันไม่มีแรงอะไรนะฮะ ครับ2 week high วันนี้มีนะฮะ มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะนี่ครับ AKS ไม่ต้องพูดถึงนะ บาบาครับเดี๋ยวนะดู บาบา80ครับ80ฮะ เนี่ยครับดันไปชนฮะ CIMBT ครับก็ยังคงไปต่อนะฮะสุดยอดเลยฮะ ตัวเนี้ยCN Tech 01ครับ New High ครับนะฮะตัวนี้ผมมีนะฮะ ผมมีเพราะว่า มันทำ Inside Bar ไงมันกลืนกินแท่งก่อนนั้นเนี่ยผมเลยเข้านะเพราะว่าเป็นท่าที่ผมชอบครับมันมีความเป็น bullish ขึ้นมาไว้เลยเข้านะ HK 01อันนี้ผมไม่ได้เข้านะเพราะว่า ความจริงต้องเป็นตรงนี้เนาะมันก็กลืนกินกันตรงเนี้ย เข้าตรงนี้ได้นะ แต่ไม่ได้เข้าอะ HK13 เนี่ย New High ครับสวยงามมากครับ HKCE ตระกูล HK เนี่ยมาเลยครับ52 week high เลยนะฮะ HK Tech ตัวนี้ผมมีครับผมมี CN Tech กับ HK Tech นะเพราะว่านี่ฮะง่ายๆเหตุผลคือว่าเนี่ย JAP 03 JAP 03เนี่ยมันเป็น DR ที่รวมครับ รวมฮิตนะ รวบรวมยอดหุ้นของญี่ปุ่นครับ ซึ่งเป็นหุ้นที่เรารู้จักดีอ่ะเป็นสินค้ารู้จักดีอ่ะ โซนี่อะไรเงี้ย โตโยต้าด้วยไหมไม่แน่ใจน่าจะใช่ครับ ฮิตาชิวันนี้นะมันเป็น รวบรวมหุ้นชื่อดังของญี่ปุ่นนะ อย่างผมเองเนี่ยอย่าง DR เราจะมีโซนี่ใช่ไหมมีโซนี่มี Nintendo มีหลายตัวที่มี Mitsubishi มี Toyota ถ้ามันบวกขึ้นเนี่ย แจ๊บจะบวกตามครับแจ๊บ03ตรงนั้นเนี่ย ถ้าเรามองว่า หุ้นดังของญี่ปุ่นจะวิ่งขึ้นเนี่ย การซื้อแจ๊บไว้เนี่ยแจ๊บ03เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ ถูกต้องนะฮะ ผมมีนะผมมีแล้วเนี่ยผมมีมาโซนเนี่ยK ครับ Kingsman เนี่ยก็สวยเหมือน Kingsman นะ LH Hotel ครับ ก็ไม่เร็วเช่นกันนะดันขึ้นไปเปิดต่ำปิดสูงนะ มิตซู19ครับ สุดยอดครับเปิด gap นี่ฮะ ผมมีโซนเนี้ย มีโซนเนี้ยเลยทุนของโซนเนี้ยถือว่าเป็น สินทรัพย์ที่ ช่วยปั้นพอร์ตตัวใหม่ละกันนะ หลังจากที่เสี่ยวมี่ขายไปแล้วนะฮะMJLF คาดหวังให้ไปต่อนะก็ ทำดาวครับ สเต็กครับสเต็ก19ตัวนี้ก็เช่นกันครับ ผมซื้อสะสมตั้งแต่แรกแล้วก็มันก็พุ่งตัวนี้ก็ถือว่า เพิ่มขนาดพอร์ตให้โตขึ้นนะ Equity Curve ผมก็เริ่มสวยขึ้นอีกรอบนึงฮะยกตัวขึ้นนะTencent 80 ตัวนี้ไม่มีครับเพราะว่า ไม่ทันนะแต่ว่าแล้วเนี่ยถ้าดูเรื่องกลืนกินมันไม่มีแท่งที่กลืนกินนะผมเลยไม่ได้เข้าครับ ก็ถือว่าพลาดไปนะตัวนี้นะ เดี๋ยวนะดูอะไรดี Top Gainer วันนี้เหรอ Top Gainer เดี๋ยวนะเป็นไงบ้าง Top Gainer Top Gainer วันนี้ไม่มีตัวไหนที่มันน่าสนใจนะมีไมด้าเหรอมันก็ราคาถูกว่ะ ETC เหรอ ETC ระวังนะครับ ระวังหุ้นที่ติดเครื่องหมาย XD นะ ผมโดนนะครับไอตัวผมโดนตัว Z นะ เปิดกลับลงครับ ไม่ทันดูครับพรวดลงมานี่จบแล้วครับขาดทุนเละเลยฮะ ดีที่ซื้อไม่มากนะแต่ก็เป็นก้อนที่น่าเสียดายเหมือนกัน น่าเสียดายเพราะว่าเราน่าจะรู้เราน่าจะขายก่อนเพราะว่ามันมีเครื่องหมาย XD ขึ้นมาแล้วครับนะผมดัน ทะลึ่งไม่เช็คนะฮะก็เป็นเนี่ยเตือนนะ อย่าเสี่ยงถ้าทุนคุณสูงฮะกับ XD นะไม่คุ้มไม่คุ้มนะฮะ มีตัวน่าสนใจคือโมโนฮะโมโนเนี่ยนะ โมโนความน่าสนใจคือถ้าคุณดูกราฟนะผมให้คุณดูพวก volume กันนะ เลื่อนขึ้น ดู volume นะโมโนนะ ทุกครั้งที่มันวิ่งขึ้นนะครับจุดเริ่มต้นมันนะมันจะจาก volume สูงฮะ เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ย เห็นไหมครับ volume มาครับนะ volume จะมา ก็ไม่แน่นะครับวันเนี้ยเนี่ยแท่งเนี้ย อาจจะเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะอันนี้เป็นข้อสังเกตที่ผมเจอแล้วผมคิดว่าเฮ้ยมันว้าวดีก็เลยเอามาแชร์ให้ดูกันนะฮะSHR volume ก็มาเหมือนกันนะฮะ volume มาเหมือนกัน แล้วก็เบรกครับ double bottom ได้ข้างล่างนะ อะไร AKP อ่ะ ก็ไม่เลวนะ volume ก็มาเหมือนกัน breakout ข้างล่างได้นะ ก็ถือว่าเป็นการยืนยันขาขึ้นนะเนี่ย อันนี้คือเข้าขึ้นไปใช่ไหมอันนี้ขึ้นไป1นะ breakout นี่ฮะ ยืนยันขาขึ้นครับก็ไม่เลวนะตรงนี้ AKP นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่เสร็จสลึงครับไม่น่าอะไรน่าสนใจนะ Glory ไม่มีอะไรเลยฮะ SKE โหไม่มีอะไรครับ SKE ไม่มีอะไรครับข้ามไปเนาะเพราะว่าตลาดมันลงครับ ไฮไลท์อยู่ที่ DR นะบอกเลยนะ DR เนี่ยถ้าคุณเข้าเนี่ยผมว่าคุณรอดและคุณมีกำไรติดมือนะฮะ ซึ่งโหบวกดีมากเลยครับ ตระกูล HK ว่าอะไรเนาะ ASML 01ครับ ไม่มีอะไรเนาะ บาบา80ว่าไปแล้วไปตู้80ฮะ ดีดขึ้นเช่นกันฮะไปตู้80BYD com 80ครับ ดีดขึ้นเช่นกันนะฮะDBS 19ครับ พักตัวแต่ว่าเป็นพักตัวในเทรนขาขึ้นนะE1V ครับ เขียวเล็กน้อยฮะ Ferrari 80ครับโอ้โหเละเลยครับ <laughs> เละเลย ดีใจที่ขายออกนะฮะเพราะว่ากลับมาที่เดิมนะครับโอ้โหน่าผิดหวังนะเนี่ย FUE ครับ ดีดขึ้นฮะ Gold 03ไม่มีอะไรเนาะ Gold 19มา แดงล่ะ Hermes 80ครับ ก็ ยังไม่ไปไหนย่ำที่ Super Trend อยู่นะฮะ HK ว่าอะไรนะ Honda ครับเป็นไง Honda Mitsu วิ่งดี Honda ก็ต้องดีดขึ้นเล็กน้อยฮะ อินเดีย 01 Follow through ครับ Follow through นะ ฮะ แท่ง1แท่ง2ครับน่ามองละฮะ น่าจับตามองแล้วจะยังไงอินเดียนะฮะ ดีนะผมว่าสลับกันขึ้นดีฮะอันนี้ดีฮะ Japan 11,000เป็นไง ก็ดีดขึ้นเช่นกันเนาะJapan 13ครับ ไม่มีอะไรเนาะ L'Oreal 80ก็ยังโอเคครับถือว่าอยู่ในโซนบนอยู่นะ LVMS 01 ยังไม่มีอะไรนะ มิตซูว่าเนาะ MUFG 19 ครับ อยู่ในฐานที่ดีครับเนี่ยฮะ สร้างฐานได้ดีนะ มีตัวใหม่เข้ามาครับ MWG 19 ครับ เนี่ย NDX ก็ยังไม่มีอะไรที่ ต้องรอผมรอดูว่ามันอ้างอิงตรงไหนอะเซ็ตยังไม่ขึ้นเลยครับว่าหลักทรัพย์อ้างอิงตรงไหนนะ NetEase 80 ครับ ดีดขึ้นนะฮะไม่เลวครับไม่เลวไม่เลว Nintendo 19 ครับ ดีดขึ้นเช่นกันครับสวยฮะไอเนี่ย ทะลุฐานเนี่ยนะ ไม่เลวไม่เลวนะฮะNovo B 80ก็สร้างฐานได้ดีฮะ Oil 103 ครับเป็นไงวะลงนะฮะ ผิงอัน 80ก็ดีดขึ้นนะไม่เลวนะ80นะฮะนี่ฮะ ไอ้ย่า ยังอยู่ในฐานนะครับ รถยังไม่ออกครับนะฮะ ซาโนฟี่ 80ยืนได้ดีฮะเป็นขาขึ้นที่น่าสนใจ เซีย19ครับ ดีดขึ้นไปทำ new high ครับสุดยอดนะฮะ ซิงเทล80ไม่มีอะไรเนาะ SMFG 19ไม่มีอะไร Sony 80ครับ มาเปิดกลับขึ้นครับสวยงาม SP 5001ครับอะไรเนี่ย Star 5001ดีดขึ้นเล็กน้อย สเต็กว่าอะไรเนาะ ไต้หวัน19ไม่มีอะไร ไต้หวัน AI 13ไม่มีอะไร ไต้หวัน HD 13ไม่มีอะไร Tencent ว่าอะไรเนาะ ไทยเบฟครับ ไทยเบฟ19ก็ยังก็ผมว่าถือว่ายืนได้ดีนะ ยืนขึ้นได้ดีครับนะครับ โตโยต้า80ไม่เลวยืนได้เช่นกันเนาะ ยูนิโคล80ย่อมาเล็กน้อยครับ UOB 19ครับ จ่อ new high ครับเนี่ยทะลุฐานในรอบครับ ฐานใหม่นะฮะสวยดีเว้ย ฐานซ้อนฐานนะเนี่ยฐานแรก ฐานแรกผ่านไปฐาน2เริ่มมาอีกรอบครับสวยนะฮะตัวนี้นะ VCB 19 ตัวใหม่ข้ามไปแล้วกันนะบวก 3% Venture ไม่มีอะไร VNM ครับเวียดนามมิล19 ลงมาที่ 8.5 นะครับ World นะ World 03 ดีดขึ้นเล็กน้อย แล้วก็เสี่ยวมี่ครับ เสี่ยวมี่80 นะ ก็พักตัวครับ ไม่ได้ไปทิ้งดาวนะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับกับคลิปนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ